สีสีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดีฤกษ์ยามเยือน จึงได้เชิญบายสีเคลื่อนสู่ขวัญทัน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียน และธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุพภา ภกาแก้วหอมระรื่น ชื่นหรือไทยอันลานา นายนา หอมมาลาขจรเอ้ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
ไหว้ต่อปู่กับย่า ลูกหลาน หลานน้อยนี้เกิดใหม่ใหญ่ลุน พอลืมตาขึ้นกะได้เห็นปู่กับย่า กะจั่งได้มาพ้ออยู่หม้องนี้ บัดนี้ลูกหลาน ขอถือสัตย์ถือใจความใสสะอาดศรัทธา ขอขึ้นรำถวายปู่ถวายย่า เป็นมงคลมิ่งแก่ดวงชีวิต หลานน้อยนี้มีแต่ขันห้า ธูปเทียนมาลาย่อขึ้นใส่หัว กราบไหว้แล้วขอพรให้ปู่กับย่า ลงมาซอยเจิมซอยผูกซอยแก้ซอยอุ้มซอยซู ไปทางใดก็ให้ปู่กับย่านำทางหลานน้อยแหน่เด้อ ลูกหลานสิย่างนำฮอยปู่ฮอยย่า อยู่หม้องนี้เป็นบัลลังก์นี้บัลลังก์เงินบัลลังก์ทอง หม้องเข้าไปนั่นเป็นเพชรนิลจินดาเต็มท้องพระโรง ลูกหลานมีบุญแท้ ลูกหลานมีบุญโฮมบุญตุ้มบุญโฮม กะจั่งได้มาถวายเพลงถวายลำปู่กับย่า ขอปู่กับย่านั่นลงมาให้พร ผู้เป็นลูกหลานกราบวิงวอนไหว้แล้ว พรนั้นขอให้ประเสริฐเกิดขึ้นเด้อ สาธุ
กาเม จะรูเป คิริสิขรตเต จันตลิเข วิมา เน ทีเป รัฐเถ จะคาเม ตารุวนะคหะเน เคหะวัตุมหิเข เต ภุมมาจายันตุเทวา ชะละทะละวิสเม ยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยัง มุนิวรวจนังสาธโวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทัน ตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมภทัน ตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมภทัน ตา
หัตถายอ10 นิ้วประนมแนบเหนือเศียร ต่างธูปเทียนพานมาลา ยกปูชาทาน ศิลการกราบไหว้ ต่อองค์ไทยพระสัมมา ไหว้ต่อองค์เทวา น้อมบูชาองค์ทาน อีกทั้งแดนดึงดาวสวงสวรรค์บาดาลใหญ่ ย่อก่อนก้มกราบไหว้ ปู่ย่าใดให้ทรงพร บรมครูผู้พาฟ้อนสอนสั่งระลึกจิต ผู้ชี้ทางทศพิธราชธรรมนำพากล่าว ลูกสิขอถวายฟ้อนถวายก่อนฟ้อนบูชา อันเทวานาคานาค ได้สู้สนเป็นมนต์ขลังแน่เด้อ สาธุ
กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะวาจา จิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี ศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ปูเชมิ
ด้วยเดชะพระเวสสิทธิศักดิ์ ทวิสนุรักษ์รังสรรค์ เกิดเป็นกัลยาวิลาวัน งามวิจิตรพิสพันธ์ขวัญตา งามพักยิ่งฉันมหาราช งามวิลาศล้ำนางในดึงสา งามเนตรยิ่งเนตรในยามา งามนาสิกล้ำใน ดุษฎี งามโอดงามกันงามปลาง ยิ่งนางในนิมาราศี งามเกตยิ่งเกตกัลยาณี อันมีในชั้นนฤมิต ทั้งหกห้องฟ้า หามิได้ ด้วยทรงวิไลลักษณ์ไพจิตร ใครเห็น เป็นที่ เพ่งพิจ
ทั้งไตรภพจบทิศไม่เทียมทัน
โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อาโมหะการโสปนายานคากายามวาจามจิตตัง อังวันทามนจาลินตนาคราช เวนสุดเทียนเทวาโป เช มิอารังพุนทัว นะโม พุนทายา นาคี นาคานามามิหังพระเสียนที่มัง นะโมปนทายามาอาโอ บัดนี้จะกล่าวเท่าพญานาคหมดจลิน บำเพ็ญทรงศีลโยสโบครณีมหานาที สิริชมอันงดงาม มีความเลื่อมใสในพระสิริวิลาส เล็งเห็นโอกาสรัศมีพุทธองค์ดำรงพระธรรม ใต้ต้นจิกริมฝั่งนาที บังเกิดมีพายุฝนอันแห้งกล้า นานเจ็บเพลาในการระบาดนานหยาดฝนลงพัน ต้ององค์ทานพระโคดม บาดนี้ อาริยมัดแมนพุทธบาทธุลีก่อนมุนินทอนนาโท โลกลือดังสถาน อาภิวันธนาการไหวจอมธรรมพุทโธเทศเหนือเกตเก้าพระธรรมเจ้ายอดคูณ บัดนี้หมดจะเล่นนาคเล่งเห็นวอละกายพิรุณใสฟาดตองน้องเนตรพุทธาคม เจตจำน้องบรอสาวรกายเวียนโซอยู่เหนือเกตแก่นเก้าโอมุนีเจ้าพระโคดม สมในใจมโนแจ้งแสดงกายปกเพพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้คล้องเข้าศาสนา เป็นเพลาเจ็ดมือจังกลับขึ้นตาวจำแรงเป็นมานพถวายอัญชลีทาน สาธุการพระภาคเจ้าเล่าความดีถวายปูหมดจลินนาคนามบันดาล ไทย ดอกเพีย ปวนนั่นละนา สารเท้า โอ้ย ละนา โอ้ นอ ท่านเอ๋ยโอเดท่านผู้ฟังเอ๋ย ได้ยินฟ้าห้องท่วมไฟทางอยู่อุดรดี ได้ยินฟ้าห้องห่าวคิดเห็นเขาแต่องค์ พอผู้สันทาตัวพุทธองค์ พอผู้ทรงฤทธาบารมี พอผู้พี่ตนไทยละทานพระโคดมธนอ พอผู้ทรงองค์แก้วมณีนินลูกประเสริฐ เสด็จมาอยู่กำทางวัดผู้ต้องมอน องค์พ่อมาโพดไผ่ทั้งลูกหลานอยู่แท่นอ ให้องค์พ่อหับหู สิโบสาพ่อสุยาม แท่นอ โอนอท่านเอ๋ยโอเดท่านผู้ฟังเอ๋ย ขั้นได้ยินเสียงลำหองลำเห่าลูกหลานเฮาถวยถวายดี ผ้ากะลำลายหลาย ถวยไทยแด่องค์พอ สิบลำไม่สาวลำไม่มีปั่นหางไม่ดู สิบคนโซ สาวคนโซมีปั่นพอโมจาลิน แท่นอ